นี่คุณเก๋เอาไปยาก
ครับผมกลับเข้ามาสู่การถ่ายทอดสดอีกครั้งหนึ่งครับผมนะครับก็ทักทายไปยังคุณผู้ชมนะครับที่อยู่ทาง ไลฟ์สดนะครับของเพจของโรงเรียนนะครับเมื่อสักครู่นะครับเรามีการมอบรางวัลนะครับให้กับนักเรียนที่ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับในส่วนของการประกวดออนไลน์นะครับได้แก่ตีน้อยออนไลน์และหมวยออนไลน์นะครับผมซึ่งแบ่ง สองระดับนะครับทั้งประเภทชายและประเภทหญิงนะครับผมก็ประเภทชายก็ได้แก่น้องลอปเปอร์นะครับซึ่งเป็นตีน้อยนะครับในระดับชั้นประถมวัยนะครับและหมวยน้อยนะครับหมวยน้อยๆนะครับหมวยจูเนียร์นะครับของเรานะครับก็คือน้องพอใจนะครับที่ได้รับรางวัลในระดับประเภทของผู้ผู้หญิงนะครับและในระดับประถมศึกษา ตีอินเตอร์นะครับก็คือน้องเวหานะครับและหมวยอินเตอร์ก็คือน้อง ใบแก้วนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับซึ่ง เงินรางวัลที่น้องได้นะครับน้องจะได้รับเงินรางวัลในมูลค่า สองพัน บาทนะครับผมซึ่งได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้อำนวยการและคุณท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการนะครับคุณอานัทสิทธิชัยพรนะครับและโอกาสนี้นะครับเพื่อที่จะให้ท่านผู้อำนวยการได้กล่าวอวยพรเนื่องในเทศกาลตรุษจีนและกล่าวปิดงานในวันนี้นะครับผมขออนุญาตที่จะเรียนเชิญนะครับท่านผู้อำนวยการนะครับได้กล่าวอวยพรเนื่องในเทศกาลตรุษจีนให้กับผู้ที่ชมทางไลฟ์สดอยู่ครับผมเรียนเชิญครับ
接下来，我们有请华蒙学校校长为今天春节活动致辞，并为在家里面网络上的家长和同学们致以祝福。有请。
大家春节好。สวัสดี ท่านผู้ปกครองท่านผู้ชมทางบ้าน นักเรียนลูกๆที่รักทุกคน นะครับ ต้นต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่าน ผู้จัดการสุนทรหวังพัฒนทน ที่ได้เสียสละเวลา ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ และที่สำคัญที่สุด ก็คือท่านผู้ปกครองของนักเรียน ที่ได้ให้การสนับสนุนเสียสละ นะครับในการ ให้ความร่วมมือ ให้บุตรหลานของท่าน ได้ดำเนินกิจกรรม นะครับถือเป็นการสร้างองค์ความรู้เป็นการเรียนรู้ นะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ขอขอบคุณ เหล่าสื่อ ขอขอบคุณคนครูขอขอบคุณ teacher ทุกคนที่ได้ช่วยกันสร้างเวที อันดีงามอันนี้ให้นักเรียนได้แสดงออกในวันนี้ แล้วก็ในโอกาส นี้ ในโอกาสเทศกาลตรุษจีนในปีนี้ ก็ขอ อำนวยอวยพรอาราธนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยเฉพาะหลวงพ่อไทยฮ่องกงที่ประจำเป็นพระประจำโรงเรียนของเรา ได้ดลบันดาลประทานพร ให้ท่านผู้ปกครองให้นักเรียน ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน ให้ครูอาจารย์บุคลากรของโรงเรียนทุกคน จงประสบ กับความสำเร็จ สมหวัง ใน ทุกประการ นะครับ ก็ขออนุญาตกล่าวคำว่า สูตาเจีย ฮูเหนียนหาวเย็นสวัสดีครับเชียร์เชียร์
谢谢谢谢我们校长为大家给送来的祝福，掌声感谢，
ครับ
ขอเสียงตบมือให้หน่อยค่ะ
ครับผมก็ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะครับผมได้กล่าว อวยพรเนื่องใน เทศกาลตรุษจีนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะครับก่อนที่จะ ก่อนที่จะจบจากไลฟ์นะครับผมก็ จะมีคำถามนะครับที่จะถามออนไลน์ผ่านทางไลฟ์สดให้กับผู้ชมที่ชมอยู่นะครับก่อนที่จะถามคำถามเนี่ยนะครับผมขอประชาสัมพันธ์ในการรับสมัครนักเรียนของโรงเรียนของเรานะครับผมโรงเรียนวมินทร์วิทยาโฮเหมิง ครับก็ประกาศรับสมัครเรียนนะครับอยู่ในช่วงนี้ก็สามารถติดต่อหรือสอบถามโดยท่านสามารถ ท่านที่ชมอยู่นะครับสามารถโทรได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่ด้านบนนะครับนะครับแล้วก็ในเทศกาลตรุษจีนนี้นะครับ คุณครูหรือเหล่าซือแนนเนี่ยมีคำถามที่จะมาถามเด็กๆที่ชมอยู่ทางไลฟ์สด ทางออนไลน์นะครับว่า ในประเพณีนี้มีความเป็นมาอย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังคำถามจากเหล่าซือแนนนะฮะเหล่าซือแนนจะถามถามเด็กๆที่ชมอยู่แล้วก็มีรางวัลให้กับเด็กๆที่ชมการไลฟ์สดด้วยนะครับผมเชิญครับ
ค่ะคำถามนะคะจะมีทั้งหมด ห้า ข้อกติกาในการเล่นเกมเพื่อรับกล่องสุ่มสุดพิเศษนะคะจะส่งตรงให้นักเรียนเนี่ยส่งไปที่ครูประจำชั้นค่ะแล้วนักเรียนก็ที่ได้รับรางวัลสามารถที่จะมารับที่ครูประจำชั้นได้นะคะหากสะดวกก็สามารถมารับที่โรงเรียนได้หรือช่องทางอื่นๆก็สามารถติดต่อผ่านครูประจำชั้นได้นะคะกติกาของเกมก็คือผู้ที่จะเข้าร่วมเล่นเกมนะคะจะต้องแชร์ไลฟ์นี้นะคะไว้หน้าเพจไว้หน้า Facebook ของตนเองนะคะและต้องเปิดเป็นสาธารณะนะคะและทุกครั้งที่นักเรียนตอบคำถามมานะคะให้ใส่ชื่อชั้นและเลขที่ของตัวเองให้ถูกต้องเรียบร้อยนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยดีกว่านะคะคำถามแรกเกี่ยวกับกิจกรรมวันตรุษจีนก็คือผู้ใหญ่หรือว่าผู้ปกครองที่บ้านนะคะจะให้ของขวัญอะไรกับเด็กๆในวันตรุษจีนค่ะ
下一个项目是给在网络学习的学生回答问题，问题一共有五个。第一个问题是在春节期间，家长会给孩子们什么呢？谁能回答？
ได้ยินคำถามชัดเจนไหมคะขออนุญาตถามอีกรอบหนึ่งนะคะว่าผู้ใหญ่หรือว่าผู้ปกครองจะให้อะไรกับเด็กๆเป็นของขวัญในวันตรุษจีนค่ะ เออมีใบให้นะคะครูปานใบให้นะคะเชลเลอร์เหล่าชื่อใบให้ว่าเป็นสีแดงๆเอ๊ะหรือจะเป็นชุดของพวกเราวันนี้หรือเปล่าคะมีความแดงมีความปังอ่ะเรียกทรัพย์หนึ่งนะคะ
啊，第二个问题就是说，我们今天的活动是什么题目？
นักเรียนสามารถตอบคำถามมาได้เลยนะคะตอนนี้อ่ะใครที่ได้ยินคำถามชัดเจนไหนลองกดหัวใจมาหน่อยค่ะอ่าส่ง mini heart มาให้เราสื่อนิดนึงค่ะอ่าน่ารักน่ารักนะคะตามกระแสนิดนึง
รอคำถามจากทางบ้านนะครับ
啊，我们现在等回答，在网络上的回答，我们在等回答，赶紧不要慢了。
ตอนนี้ ได้ค่ะลองคิดดูนะคะไม่ต้องรีบนะคะ อ่ะนักเรียนบางคนได้ตอบคำถามมาแล้วแต่ว่าขอให้นักเรียนใส่ชื่อแล้วก็ชั้นของตนเองมาให้ถูกต้องด้วยนะคะคนที่ตอบคำถามได้เป็นคนแรกนะคะทางฝ่ายเทคนิคอยู่ทางฝ่ายเทคนิคของโรงเรียนจะปักหมุดขึ้นมาแล้วเราสื่อจะประกาศชื่อทันทีเลยค่ะ อ่าได้แล้วนะคะได้ผู้ที่ได้รับรางวัลในข้อแรกไปแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวรบกวนนะคะเราซื้อขอเฉลยนิดนึงว่าผู้ใหญ่จะให้อะไรเด็กๆเป็นของขวัญในวันตรุษจีนคะเราชื่อ
啊，就是说家长在春节会给什么孩子们呢？正确的答案是红包。
อ่าหงเป้าพวกเราได้เรียนคำนี้กันหรือยังคะหงเป้าในภาษาจีนก็คือ อั่งเปานั่นเองนะคะอ่าและ
昂包，昂包，นะคะ
นักเรียนที่ตอบถูกนะคะ ได้แก่ เด็กหญิงกัลยากรรัตนโชติอัมภัยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ห้องหนึ่งค่ะอ่า
เดี๋ยวรอรับของรางวัล
ใช่ค่ะเดี๋ยวรอรับของรางวัลได้เลยเดี๋ยวคุณครูนะคะจะจดชื่อแล้วก็ส่งให้ครูประจำชั้นเพื่อให้ครูประจำชั้นติดต่อนักเรียนไปอีกทีหนึ่งนะคะ
啊，等。啊，第二个问题就是说，我们今天的活动是什么题目呢？
คำถามที่สองและเป็นคำถามสุดท้ายของเรานะคะเราจะถามว่าชื่อกิจกรรมที่เราจัดขึ้นมาในวันนี้ค่ะมีชื่อกิจกรรมว่าอะไรคะ
好，能够回答的同学赶紧给答案。
สำหรับนักเรียนที่รับชมทางไลฟ์สดออนไลน์อยู่ตอนนี้นะคะสามารถส่งคำตอบมาได้เลยนะคะว่าชื่อกิจกรรมที่ถูกต้องของเรานะคะชื่อว่ากิจกรรมอะไรตอบเป็นภาษาไทยนะคะตอบให้ถูกต้องต้องเรียงแล้วก็ต้องสะกดคำให้ถูกต้องด้วยนะคะและอย่าลืมตามด้วยชื่อชั้นแล้วก็เลขที่ของนักเรียนเองค่ะ
好，哪个同学可以回答的，赶紧送名字过来。有没有？
รีบส่งคำตอบเข้ามาเลยนะคะใครที่ตอบถูกได้เป็นคนแรกและทำตามกติกาของเรานะคะจะได้รับรางวัลไป ใบให้นะคะใบให้ถามอีกรอบหนึ่งนะคะถามอีกรอบหนึ่งว่าชื่อกิจกรรมของเรามีชื่อกิจกรรมว่าอะไรคะ
好。啊，其实这个答案在舞台上已经有显示了，就是华蒙学校欢度春节。ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือกิจกรรมวันตรุษจีนโรงเรียนวมินทร์วิทยาฮวาเหมิงนะคะ
อันนี้ไม่ได้ใบ้นะคะแต่ว่ามันอยู่แถวๆนี้ค่ะอันนี้ไม่ได้ใบ้เลยนะคะแต่คำตอบอยู่ประมาณนี้ค่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะคะนักเรียนก็สามารถตอบแล้วก็ตามด้วยชื่อชั้นเลขที่ของนักเรียนมาได้เลยนะคะ
ใครตอบได้บ้าง
ตอบเป็นภาษาไทยได้เลยนะคะ
มีคนไหนตอบได้บ้างคะ谁可以回答
ออนไลน์ออนไลน์
ออนไลน์นะคะ网络
ทั้งสิบเจ็ด
的学生
คนนะคะที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะสามารถตอบกันเข้ามาได้เลยนะคะ
เรานับหนึ่งถึงโอเค
ตอบมาแล้ว
ได้ผู้ตอบคำถามได้ถูกต้องและทำตามกติกาของเราแล้วนะคะ สรุปว่าชื่อกิจกรรมของเราวันนี้ชื่อกิจกรรมว่าอะไรคะ
好，华蒙学校欢度春节。
华蒙学校欢度春节นะคะส่วนชื่อภาษาไทยล่ะคะ老师
ชื่อภาษาไทยก็คือกิจกรรมวันตรุษจีนโรงเรียนวัดมีนวิทยาความเหมิงค่ะ
ที่ถูกต้องอ่ะที่ถูกต้องจะต้องมีคำว่าออนไลน์ด้วยนะคะ
啊，如果我们这样回答，就是正确的答案。好，第二个题目已经完成了，第三个题目，第三个题目题目ก็คือหัวข้อคำที่สามนะคะ今年的春节是哪一天？
คำถามข้อที่สามค่ะตรุษจีนในปีนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่และเดือนอะไรค่ะอย่าลืมนะคะเขียนคำตอบตามด้วยชื่อชั้นเลขที่ของนักเรียนเข้ามานะคะวันที่เท่าไหร่กันนะคะวันที่เท่าไหร่ที่ถือเป็นวันตรุษจีนทางตรงกับตามปฏิทินนะคะใครที่อยู่บ้านสามารถเปิดปฏิทินดูได้เลยนะคะ
อ่าที่จริงคำถามก็คือง่ายๆนะคะก็ถามว่าวันตรุษจีนของปีนี้คือวันไหนแค่นั้นเองนะคะมีใครรู้ไหมคะ有谁知道吗？อ่านับหนึ่งถึงสามนะคะ一、二、三，好。
อ่าได้นักเรียนที่ตอบคำถามมาแล้วนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราซื้อจะประกาศชื่อในภายหลังนะคะว่านักเรียนคนไหนที่ตอบคำถามได้ถูกต้องบ้างนะคะต่อมาค่ะในข้อที่สี่คำถามในข้อที่สี่ค่ะ
好了，我们继续，还有两个问题。第四个题目就是今年是什么年？
คำถามคือปีนี้เป็นปีนักกษัตริย์อะไรนะคะปีนี้เป็นปีนักกษัตริย์อะไรอุ๊ยเมื่อกี้มีมีการขู่กันเกิดขึ้นด้วยนะคะปีนักกษัตริย์อะไรที่เขาจะสามารถขู่คำรามได้อย่างน่ากลัวแข็งแกร่งคะ
啊，其实这个题目也很简单，我们同学一定可以回答的。好，赶紧，快快！
รีบตอบกันเข้ามาเลยนะคะไม่อย่างนั้นถ้าถ้านักเรียนไม่ได้ตอบเป็นคนที่หนึ่งก็อาจจะต้องพลาดรางวัลในข้อนี้ไปนะคะโอ้ยมีข้างๆเวทีนะคะมีการใบ้มาด้วยอะไรเหลาเหลาอะไรสักอย่างนะคะ
อ๋อมีมีคนตอบแล้วนะ
อ่านักเรียนตอบเข้ามาแล้วอย่าลืมใส่ชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะคะใส่ชื่อชั้นเลขที่มาด้วยนะ ถ้าตอบถูกแต่ไม่ได้ใส่ชื่อชั้นเลขที่มาเหล่าซือก็ไม่รู้จะมอบรางวัลให้ใครนะคะ
啊，如果没有写名字来，我们的奖品不知道发给谁นะคะถ้าไม่มีใส่ชื่อมาเราไม่รู้ของขวัญจะให้ใครนะคะ
ใช่
อย่าลืมชื่อตัวเองด้วยนะคะ
ใช่ค่ะไม่อย่างนั้นเหล่าซือก็จะเก็บไว้เองนะคะเพราะว่าอยากได้มากเลยนะคะกล่องสุ่มซึ่งข้างในจะเป็นอะไรเราก็ไม่อาจรู้ได้นะคะ
OK，好，到现在最后一个问题就是说，每年的春节是在什么季节？
คำถามในข้อสุดท้ายของเรานะคะข้อที่ห้าถามว่าเทศกาลตรุษจีนจัดขึ้นในฤดูกาลไหนค่ะ
啊，其实这个问题也不难，我们在一年级的学生都已经学过了。ปีหนึ่งมีสี่ฤดูนะคะ มีฤดูอะไรบ้าง คิดดูเร็วๆ快点
ลองดูนะคะคำว่าทุนเจี๋ยที่แปลว่าเทศกาลตรุษจีนเนี่ยน่าจะไปตรงกับชื่อฤดูกาลไหนของจีนค่ะอ่าอันนี้ใบ้แบบสุดตัวนะคะ
ตัวเข้ามาแล้วยังมีชื่อส่งมาแล้วยัง有有名字送来了吗？
อย่าลืมนะคะตอบคำถามตามด้วยชื่อชั้นเลขที่ค่ะ โอ้โหตอนนี้คนส่งคำตอบเข้ามาเยอะแยะมากเลยนะคะตอนนี้กำลังรอกรรมการตัดสินอยู่ว่าใครเป็นคำตอบที่ถูกต้องและทำได้ตรงตามกติกาของเรานะคะ
OK。
อ่าตอนนี้ก็ได้ชื่อนักเรียนที่ตอบได้ถูกต้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนชื่อนักเรียนทั้งหมดที่ได้รับรางวัลเดี๋ยวทางโรงเรียนจะประกาศอีกครั้งอย่างเป็นทางการค่ะ
王啊，这次的活动网络抽奖这个节目结束了，接下来请欣赏我们的同学为大家演出动听的歌曲。
ครับเมื่อสักครู่ก็เป็นการ ร่วมกิจกรรมผ่านกิจกรรมทางออนไลน์นะครับผมและกิจกรรมในวันนี้นะครับก็ได้เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับเรามาร่วมกันขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับร่วมกันเพื่อ นะครับร่วมกิจกรรมปิดกิจกรรมในวันนี้อย่างเป็นทางการนะครับเรียนเชิญครับ
好，我们请大家用热烈的掌声为我们同学们加油鼓劲。
喂喂喂。
歌词啊，
高山
上关见
小面，太
爱
人间
上，
万
心若自尊，
无声
无上永远。
爱一见
爱一切因子国有道，
也
愿与国王登泽，
迷万
万民幸福和亲求，求诸愿，国患松愿能实现，
民心造房去。晚上。
万长心愿，齐声高呼万万岁。
ครับผมสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็ได้เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้แล้วก็ฝากขอบคุณนะครับผ่านไปทางไลฟ์สดด้วยนะครับขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับขอบคุณท่านประธานในพิธีในวันนี้คุณสุนทรหวังพัฒนทนขอบคุณทีมงานทุกคนขอบคุณไปยังท่านผู้อำนวยการนะครับแล้วก็ทีมงานทุกๆคนที่ช่วยกันนะครับในการดำเนินงานในวันนี้ให้เสร็จสิ้นไปด้วยดีครับผม
啊，大会现在今天就完满结束了，祝大家新春佳节万事如意，四季平安，新年发财，学业进步，
เจีย 快乐นะครับแล้วพบกันใหม่ในปีหน้าครับผม
春节快乐！啊，我们明年再见，谢谢大家，谢谢网络的同学和家长，谢谢各位，再见。
再见谢谢大家。